สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพังพลอยทองสีดอน้องเพชรนะคะ วันนี้เราก็มาชมบรรยากาศนะคะ ชาวช้างตกงานที่วังทะลุนะคะ ลงอาบน้ำกันช่วงบ่ายๆนะคะ ก็จะลงมาหลายเชือกนะคะ ก็เริ่มที่วันวิสานะคะ อยู่ริมมุมฝั่งน้ำลึกนะคะ วันวิสานะคะ น้องน้ำเพชรนะคะ น้องแอนนะคะ เอื้องหลวง แล้วก็น้องเหมยนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ น้องเหมย มาชมความน่ารักของน้องๆเล่นน้ำอาบน้ำกันนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยคุณยายบัวลอยนะคะกำลังจะลงไปแล้วนะคะ ตามมาด้วยน้องอายนะคะ ช้างอยู่ที่วังทะลุนะคะ เขาอยู่กันมาก็นานแล้วนะคะ ประมาณ 4-5 เดือน 6 เดือนแล้วนะคะ เขาก็จะมีความคุ้นเคยกันนะคะ เวลาลงอาบน้ำด้วยกันก็จะลงได้เป็นกลุ่มเป็นฝูงได้นะคะ ก็จะไม่ทำอะไรกันนะคะ เพราะเขาได้อยู่ด้วยกันมานานนะคะ เขาก็ได้กินได้อยู่นะคะ ได้อยู่ด้วยกันนานเขาคุ้นเคยกันนะคะ เขาก็ไม่ทำอะไรกันนะคะสร้อยเพชรนะคะ คุณยายทองคูณกำลังจะลงไปนะคะ ทางนั้นก็มีชาวประมงนะคะ ล่องเรือหาปลานะคะ ที่แม่น้ำมูลของเรานะคะ อย่าเว่าอย่าเว่าเวลานะแอร์เจียงแสงเดืออย่าเว่าคนอน้องขวัญนะคะ น้องขวัญก็มาด้วยนะคะ บางเชือกก็ทยอยขึ้นแล้วนะคะ ก็จะให้รอคิวถัดไปนะคะ ที่กำลังจะลงมากันนะคะ ก็จะลงมาพร้อมกัน 30 เชือกก็ไม่ได้นะคะ ก็จะทำให้แน่นเกินไปสำหรับ ช้างนะคะ พ่อควานก็ช่วยขัดๆถูๆให้น้องช้างด้วยนะคะ เพื่อความสะอาดสะอ้านของน้องนะคะ ดูสองเชือกนู้นนะคะ จะไปไหนกันนะคะสร้อยเพชรกับคุณยายทองคูณ พ่อควานบอกว่าคุณยายบัวลอยไม่อยากขึ้นจากน้ำนะคะ คุณยายบัวลอยร้อนนะคะ ก็เลยอยากแช่น้ำ ช้างอีกชุดหนึ่งก็ทยอยลงมาแล้วนะคะ นำทีมด้วยคุณแม่ปุ๊กกี้นะคะ แม่สร้อยนะคะ ดงท่านไอ้แซงเด้ บางเชือกที่เล่นอยู่นานนะคะ ก็ทยอยขึ้นแล้วนะคะ คุณยายบัวทองนะคะ พ่อควานอยู่ด้านล่างนะคะ พ่อควานถูให้นะคะ พ่อควานถูขี้ไคลให้นะคะ ด้วยแปรงซักผ้าเลยนะคะ ตามมาด้วยน้องน้ำเพชรนะคะ แม่ของน้องนพรัตน์นะคะ คุณแม่ปุ๊กกี้นะคะ จะดั้มเอาพ่อควานลงน้ำด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ <laughs>
เอาตอนะคะ จะไม้ตอ ที่ปลูกกันเป็นต้นสูงๆเล็กๆนั่นแหละก็เอามาลงน้ำ ตอกอีกทีหนึ่ง ตอกแล้วก็ ตากแล้วก็เก็บไปค่ายขายอีกทีนะคะ หาเงินยากมากนะคะกว่าจะได้เงินมา ทำ ฟันแล้วต้องมัด แล้วก็ลงน้ำต้องตอกแล้วต้องขึ้นตากแล้วต้องเก็บ เพื่อเอาไปขายอีก สมัยก่อนนะคะ ก็จะ เอาไปตอก เอาน้ำ ยายบัวลอยจะไม่ขึ้นแล้ว
คุณยายบัวทองจะว่ายน้ำข้ามฝั่งไปแล้วนะคะ
อ้าวยาย
ตอนนี้คุณยายบัวทองก็จะทิ้งควานแล้วนะคะ นางจะวิ่ง โอ้ นางจะว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่านะคะแม่ๆอ๋อไม่นะคะ นางกลับมาหาควานอยู่นะคะ เข้ามารับชมคลิปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องช้างด้วยนะคะ พังพลอยทองสีดอน้องเพชรนะคะ
แป้งเจนพอไง แป้งฟันอะไรวะ ไม่ชอบไอเดียแม่ตัวนาที่
ตอนนี้สองพี่น้องเราก็ยังไม่มาลงนะคะเพราะจะให้เพื่อนๆของช้างนะคะ เขาลงเสร็จก่อนนะคะ แม่ควานก็จะลาไปด้วยคลิป คุณยายบัวทองนะคะ
เดี๋ยวลูกควายจะโชว์เล่นน้ำ
สวัสดีค่ะ